ผมกลับมาแล้วที่รัก
คุณเปิดระบบ สวัสดีค่ะเจ้านาย
นี่เธอเป็นใครอ่ะ
เจ้าโอหุ่นยนต์ตามใจ
แล้ว คุณมาอยู่หน้าบ้านผมได้ไงอ่ะ ถ้าเมียผมเห็นเนี่ยตายแน่เลยนะ
ก็ช่างเมียคุณเถอะค่ะคุณเป็นเจ้านายฉันเอาฉันไปใช้งานได้เลยค่ะ
จริงเหรอครับ ผมใช้งานคุณได้จริงเหรอ
ค่ะ
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
ก็ถอดเสื้อผ้าไงคะเจ้านายคนเก่าชอบให้ฉันถอดเสื้อผ้าตอนอยู่ในบ้าน
แต่ผมไม่ใช่คนพวกนั้น
หรอ
เฮ้ยอย่านะ
กลับมาแล้วเหรอ
อยู่ในนี้นะห้ามส่งเสียง
เหนื่อยไหมคะ
แค่ผมเห็นหน้าคุณนะผมก็หายเหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวเนี้ยเราไม่ค่อยได้เติมพลังกันเลยนะคะ
เติมพลังเหรอใช่ เราเองก็ต้องเติมพลังเหมือนกัน
ช่วงเนี้ยผมแบตหมดพอดีเลยอะ
เติมพลังเป็นแบบนี้นี่เองเจ้าโอเข้าใจแล้ว
เธอแบตหมดเหรอ ทำไงดีวะเนี่ย
เจ้าโอแบตเหลือน้อยเต็มทนต้องเติมพลัง
เราจะชาร์จแบตยังไงอะอุปกรณ์เธอก็ไม่มี
ก็ทำแบบที่เจ้านายทำกับผู้หญิงคนนั้นไง
ไม่ได้นะอันนั้นอะฉันทำได้แค่กับแฟนฉันส่วนเธอเป็นหุ่นยนต์
ต้องทำได้เจ้านายคนเก่าก็ทำแบบนี้กับฉัน
ทำ มันชาร์จแบตกับเธอเหรอ โอ้ยพวกเลวนั่นหุ่นยนต์ก็ไม่เว้น
เฮ้ย อะไรแวบๆวะ เน็ตก็อยู่ในห้อง แล้วใครเข้าห้องน้ำอ่ะ ผีหลอกแน่เลยวะเฮ้ย เน็ตเขาถูกผีหลอกอ่ะ
จะบ้าเหรอคุณเราอยู่ที่นี่กันมาตั้งนานยังไม่เคยถูกหลอกเลย
จริงๆนะคือว่าเขาได้ยินเสียงชักโครกมันทำงานอ่ะ
เป็นหุ่นยนต์เข้าห้องน้ำได้ไงวะ
ถ้าเราตามหาเจ้าไม่เจอ เจ้านายเราตายแน่เลยว่ะ
เออดิ ไปกันต่อไป
ตามหาคนหายเหรอ
ทำไมไม่มีของในตู้เย็นเลยวะ หรือว่าเจ้าโอ๋แอบมากิน อย่าบอกนะ ว่าเจ้าโอ๋ไม่ใช่หุ่นยนต์อะ เธอ กินอะโวคาโดไหม
เจ้านายลืมไปแล้วเหรอว่าโจเป็นหุ่นยนต์
อ๋อลืมไปเลยอะ
ถ้าเจ้านายอยากให้กินเจ้าโอก็จะกิน
ที่แท้มันก็ไม่ใช่ผี แกมีชู้ไอ้เน็ต
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
เลิกแก้ตัวสักที ถ้าฉันมาช้าไปมากกว่านี้แกคงได้กับมันไปแล้วสินะ อ๋อ หรือว่าแกได้กับมันไปแล้วอะ
โถคุณก็ฟังที่ผมอธิบายก่อนดิเราคบกันมาตั้งนานคุณไม่เชื่อใจผมเหรอ
เออไม่เชื่อคบกันมาตั้งกี่ปีก็นอกใจกันได้ ถ้ามันมีคนใดคนหนึ่งไม่ยอมหยุดอะ
เออกูไม่อธิบายแล้ว
เจ้าโอแบตเหลือน้อยเต็มทีต้องการชาร์จพลัง
ชิบหายแล้ว ไม่อย่าเข้ามา
จ้าอ๋อ
จับตัวมันไป
จับเจ้าโอทำไมจับทำไมจับทำไม
ระบบภายในของเธอมีปัญหา แล้วกำลังจะระเบิดตัวเองในอีกไม่ช้า ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ปล่อยให้หุ่นยนต์ของฉันหลุดออกมา
ฮะ หุ่นยนต์
ปล่อยฉัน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 